วันนั้นที่บ้านเก่ากลางสวนรก เราเจอเข้ากับบ่อน้ำร้างที่แทบลืมไปแล้วว่ามีอยู่ ปากบ่อกลมเก่ามีตะไคร่เขียวจับหนาแน่น ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เราค่อยๆชะโงกหน้าลงไปช้าๆ น้ำข้างล่างดำมืดจนแทบมองไม่เห็นก้นบ่อ เหมือนความมืดที่ไร้จุดสิ้นสุด แต่แล้วในความมืดนั้นมีเงาดำสนิทเคลื่อนไหว มันไม่ใช่เงาสะท้อนของเรา ไม่ใช่เงาต้นไม้ แต่มันเป็นรูปคนที่กำลังลอยขึ้นมาอย่างช้าๆ หัวใจเราหล่นไปที่ตาตุ่ม มือเท้าเย็นเฉียบ ภาพนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนเห็นเค้าโครงรางๆ ของใบหน้า เรากรีดร้องในลำคอ แล้วกระโดดถอยหลังสุดแรง ล้มก้นจ้ำเบ้า หอบหายใจอย่างรุนแรง ไม่เคยรู้สึกกลัวอะไรขนาดนี้มาก่อน ตั้งแต่วันนั้นเราไม่เคยเข้าใกล้บ่อน้ำนั้นอีกเลย ก็ว่ากันว่า บ่อนั้นเคยมีคนหายสาบสูญไปเมื่อนานมาแล้ว ไม่เคยพบศพเลยสักครั้งเดียว ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง